ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
หลังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันหลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่กบนะคะ
พี่กบก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆค่ะแต่พี่กบโชคดีได้มาทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ด้าน anti aging กับบริษัท Jeunesse Global ค่ะ
ครับ
ค่ะอ๋อทำธุรกิจส่วน
อืม
ใช่ค่ะตอน
ตัว
ค่ะ
นี้นะคะผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็ดังมากๆเลยหลายๆคนก็พูดถึงค่ะ
ครับ
อืม
แต่จริงๆครีมตัวนี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่กบเลยใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly AGELESS นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะหลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจ
อืม
ครับ
แต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตาตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะ
ตัวเนี้ยอย่างแจ็คเนี้ยค่ะรอบดวงตาเขาเนี่ยโอ้โห
ถุงใต้ตาตายแล้วครับผมอะ
นี่เหี่ยวอย่างกับหัวเข่าเลยอะค่ะอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะต่างจากที่อื่นยังไงคะ
<laughs> สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะมีริ้วรอยเนี่ยบางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อยหรือว่า
ค่ะ
จริง
เป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็ค
ค่ะ
ครับ
นี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเนี่ย
ไม่เกิน2นาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินฮะ
2 นาที
2 นาทีนะคะ
ฮะ
2 นาที
อยู่ดิ
บอกไว้นะคะ
ผมฝานป่ะครับ2 นาทีเหรอครับ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะ3ปี5ปีหรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะแต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีนซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผากแล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าพี่
อันนี้มันค่อยๆจะ
อ๋อ
ใช่
ใน
นี่ค่อยๆ
ค่ะใช่
ภาพเนี่ย
นี่ไหนพี่วุฒิดู
ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้
นี่เขาจับ2
เห็นไหมคะ
นาทีอยู่ใช่ไหมคะ
30 กว่าวิ 30กว่าวิตอนนี้30 กว่าวิเองนะกิฟ
30 กว่าวินาทีค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปนะคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น 5-10 ปี
โอ้
ดูดีอ่อน
เฮ้ย
หมายถึงว่า
ไม่
กว่าวัย
เขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ไง
เนี่ย
หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน
นี่เป็นการเทส
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะแต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลีนค่ะตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะจะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
ว้าว
อุ้ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
มหัศจรรย์มาก
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โห
เมื่อกี้โอ้ดีมากเล่ยอะหาย
ใช
โอ้โห
ไปแล้วอะ
ถ้าพี่กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะเห็นวิดีโอ
ต้องลองแล้ว
ค่ะ
แล้วอาจจะมั่นใจเลยว่ามันใช่
จริงพี่
อย่างนี้พวกเราชาวตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกันเหรอคะ
2 นาทีเท่านั้น
ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วตื่นขึ้นมานะคะมาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วยโอ้โห
ใช่แล้ว
จริงเหรอ
โอ้
จริงๆเลย
คะโอ๊ย
เลิศจังเลยอ่ะ
โอ้
นะคะ
ดูสิ
ผมชอบอย่างหนึ่งคือไม่ต้องอธิบายมากอันนี้เห็นมีภาพประกอบและ
ดีจังเลยค่ะ
get เลยว่ามันทำงานยังไง
นี่
ใช
เอ่อ
โอ้
ก็รู้เลยว่าตัวนี้ทาไปปุ๊บเนี่ยถุงใต้ตาหายภายใน2 นาที
2 นาทีอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
โอ้โห
แล้วอย่างนี้เกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยากที่จะใช้บ้างเหรอคะ
วันนี้นะคะกบก็มีพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการนะคะ10ท่านแรกแต่ท่านต้องมีถุงใต้ตาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เราก็จะทำทรีทเมนต์ให้ฟรี1ครั้งแล้วก็จะให้ผลิตภัณฑ์ไปใช้1กล่องมี50ชิ้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มูลค่า 2,695 บาทนี่ฟรีเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่มีถุงใต้ตาต้อง โทรมาเลยนะคะ
เฉพาะผู้ที่มีถุงใต้ตา10ท่านแรก
บอสมี
เท่านั้นนะ
คนส่ง message มาบอกว่าเขาใช้ตั้งแต่เป็นซองเหรอคะเมื่อก่อนมีเป็นซองเหรอคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เป็นซองค่ะเมื่อ
อ๋อเป็นซอง
ใช่ตอนนี้ก็ซองหนึ่งใช้ได้ประมาณ3 ครั้ง
นี่ซองนี่
เนี่ยเขาบอกใช้
เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่เป็นหลอด
ผลิตภัณฑ์อยู่ประจำตั้งแต่เป็นหลอดตอนนี้เปลี่ยนเป็นซอง
ตั้งแต่เป็นหลอด
ใช่ค่ะ
โอ้
อ่า
ใช่ค่ะ
เออแสดงว่าดีจริง
ค่ะก็มีการ
นะครับ
แซ่บเลย
พัฒนามาเรื่อยๆนะคะในอเมริกามียอดขายดีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Jeunesse เติบโตถึง 175%
ค่ะ
เราขยายไป 130 กว่าประเทศแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะโอ
ทั่วโลก
โอ้โห
้ดีจัง
โหเลิศจัง
สุด
เลยอ่ะ
เลย
ยอดเลย
ใช่2 นาทีเองอ่ะ
พวกเราต้องลองนะ
พวกเราต้องลองนะพวกเราตื่นเช้า
ไม่เมื่อกี้เห็นวิดีโอแล้วแบบ
ค่ะ
ชัดเลยนะชัดเลยนะ
แจ็คนี่อาจจะต้องลองทาทั้งหน้าได้ไหมคะไม่ได้
อ่ะ เปลืองค่ะ
เอาเปลืองอ๋อแม่
อ้าวแม่
แล้วอย่างนี้ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนจะทำให้ใต้ตาเรา
ค่ะ
เหมือนเด็กลงอย่างนี้ป่ะคะ
เหมือนการออกกำลังกายอะค่ะถ้าสมมุติ
ครับ
ค่ะ
ว่าเราออกกำลังกายมากๆกล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงใช่ไหมคะถุงใต้ตาก็เช่นกันถ้าเราดูแลมันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆกินข้าวอะค่ะถ้าไม่กินมันก็หิว
ค่ะ
ครับ
จริง
เราเติมเข้าไปมันก็อิ่มพออิ่มมันก็สุขภาพดี
ค่ะ
โอ้ยดีจัง
อ่ะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่านอนดึกใช่ไหมครับ
เลยอ่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถุงใต้ตามันจะเกิดขึ้นยังไงนะ
ก็เวลาเรานอนดึกนอนน้อยพักผ่อน
นอนดึกนอนน้อย
ตาบวมอะ
น้อยเริ่มมีอายุมันก็จะเริ่มแบบมีรอยเหี่ยว
เนี่ย
อย่าง
ใช
ย่น
นี้ตื่นมาตอนเช้าก็ทาปาดปาด
่
2 นาที2
ทำงานได้เลย
แตะแตะเบาๆเหมือนในวิดีโอนะคะ
นาทีไง
ค่ะแต่เบาๆ
fresh เลย
แตะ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 
พอปั๊บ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 เบาๆว่าใต้ตามัน
แล้วก็ทำหน้านิ่งๆไว้ประมาณไม่เกิน2นาทีนะคะแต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 ะนะคะแล้วก็เห็นผลเลย
ครับ ครับ
โอ้โห
นะครับรายละเอียดขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้ถ้าเกิดว่าจดไม่ทันก็หยิบมือถือขึ้นมา
ค่ะ
capture เลยง่ายๆ
capture
แม่
เพราะว่าจะได้ทุกคนใต้
โอเค
ค่ะ
ตาแบบเด็กๆไม่มีแจ็คแนะนำ
ลองเดี๋ยวแม่ให้แหละทุกคนแหละพิธีกร
ไหว้แม่แล้วบอก
นี่แล้วเราจะมี
อ่ะ
เลย
แฟนฉันมียูเนียนไหมครับเดือนนี้มีไหมเขามีไหม
ค่ะมีไหมจะมีดีไหม
ยังครับยัง
อ่ะ
ไปคุยเขามาแล้วครับแต่จะมีโปรเจกต์ใหญ่เดี๋ยวบอก2
เหรอคะ
ปีพี่
อ๋อ
อีก
อ่า
เหรอ
2 ปีเลยเหรอ
เกี่ยวกับ GTS แต่ยังไม่บอกยังไม่บอก
เออนี่คุณบอกมาหมดแล้วผมว่า
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่กบนะ
ยังไม่บอกยังไม่บอก
ค่ะ
คะ
ขอบคุณ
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 ครับพี่
ค่ะ
ค่
ขอบคุณครับพี่กบครั
กบครับ
ะ
บ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย